เทควันโดแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 7 เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายลิขิตศรีชาติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดการแข่งขัน กรมหลวงชุมพรเทควันโดแชมเปี้ยนชิพ 2013 ครั้งที่ 7 ณ โรงยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยนายภาสกรชาญกสิกร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร การจัดการแข่งขันเทควันโดในครั้งนี้ จัดการแข่งขันแบบโอเพ่น รับสมัครจากทีมทั่วประเทศ โดยแบ่งออกเป็นรุ่นอายุ ประเภทชายหญิงรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รุ่น มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกว่า ห้าร้อย คน
I could watch you for a lifetime. You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.